ค่ะก็ขอสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ นาคีพารวยนะคะเมื่อวานนี้ก็ได้ปล่อยฮานอยลงไปนะคะฮานอยกับเขานะคะ เมื่อนี้ก็เลยสิมาตามพระตีต่อนะคะว่าฮานอยนี่เพิ่นสิมีแนวทางแบบใดโตใดเนาะค่ะ ผู้ใดที่เขามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องนาคีพารวย เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆ ในครั้งต่อไปนะคะ ค่ะเฮาก็สิเข้าไปตามต่อตามติดเนาะ
ไปมาไหม ที่บ้าน
เมื่อคืนเนี่ยนะ
ฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะ
ตอนเช้า
มายัง
นมัสการค่ะอาจารย์ เมื่อวานฮานอยเขา
สงสัยอะไร
ค่ะ FC โอนเงินมาให้อยู่เมื่อวาน
สงสัยเลขที่ว่าศูนย์อยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ฮานอยครับ
เมื่อวานนี้วันนี้วันที่6เนาะ
วันนี้วัน
วันนี้วันที่6 ฮานอยวันที่6
ใช้เอาไปก่อน
ที่6
ค่ะ
ก็ คืนนี้ก็ไปจุดบอกพุ่มเพิ่นละ
อืม
ไปนั่งสมาธิอยู่ พ่อตะปอตะเข้ลมมันแห้งปวด
ไม่ปอนะ
ทั้งป่าลั่นป่าห้องขึ้น แต่ว่ามันก็ไปมาฝาก นั่นล่ะ แต่ว่าการฆ่ากันพิจารณาเบิ่งให้ญาติโยมพิจารณาเบิ่งเอา แต่ว่า อัน ของใหญ่นั่นยัง
ครับ
ให้เฮาเอานี่ไปลองๆมันก่อนเพราะว่าดันใกล้ๆมือมันพุ่นละสิปล่อยมัน
อืม
ประมาณวัน ค่ำที่8ค่ำวันที่8จังค่อยนั้นเมื่อคืนไปขออยู่ไอ้ ภูมิ พญานาคเพิ่นเมื่อคืน
อืม
แต่ว่า เพิ่นก็ให้สภากันพิจารณาเบิ่ง
ครับ
ค่ะ
แนวผู้ อาจารย์ก็อยู่วัดเนาะเขาบ่ได้เป็นนำเขาเนาะ แต่ว่า เพื่อนก็ฝันอยู่ฝันว่า ปู่มาหา
ฝัน
ว่าพ่อใหญ่มาหา
ครับ
พ่อใหญ่เฮาที่อยู่ค่ำพุ่นนี่
หึ
อยู่ค่ำพุ่นนี่
ไปครับ
ปู่ใหญ่เฮาอยู่ค่ำพุ่นแหล้ว
โอ้โอ้โอ้ ครับ
บอกว่า
ฝันว่าไงครับอาจารย์
ฝันว่ามาคอยเป็นคอยไป ไม่ได้สร้างเองหรอก
ครับ
อืม
อื ม
มาจุดธูปเพื่อน36ดอก
ครับ
เห็นอยู่ตัว
มันฝนมันจะตกไหมผมก็เลย ไอ้นี่นะฟ้ามันแลบ
หลับแล้วไปตะกอนนั้นแล้วไปแล้วเดี๋ยวก็สะเคลง
เลยไม่ค่อยได้เปิดดู ครับ
จุดธูปตัวมันสิได้ เพื่อนก็เลยสวดพระมหาจักรพรรดิถวาย
ครับ อืม ฝันดีอยู่เนาะฝันเห็นปู่
ก็ฝันดีอยู่
ครับ
แต่ว่า
ก็เลยอันนี้ ฮานอยเหรอครับอาจารย์
น้อย
ได้ผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเนาะ อันนี้ฮานอยเนาะ
ไงขอเอา
ฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ
เมื่อวานถูก7887ใช่ไหมฮานอยเข้าเนาะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ฮานอยของ
ประมาณ
วันที่6พฤษภาคมพ.ศ. 2564นะคะ
ตัวนี้
478มันออกอะไร378
เราให้เราน่าจะสับสามขึ้นข้างบนแล้วก็
ครับ
ตอนแรกเนาะ
ครับ
ค่ะผู้ใดมักฮานอยก็ลองไป
ถ้าสามก็ตรงสามก็ตรง ถูกไหม
อืมใช่ใช่
เสี่ยงดวงเบิ่งเนาะค่ะเนาะทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอข้อมูล
หน่อยหน่อยหน่อย
เราไปกลับหน่อยเดียว
นะคะ บ่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนันค่ะอันนี้เอาไว้สำหรับคนที่ว่ามักตัวเลขมักเสี่ยงโชคนะคะ
เพราะว่า วันแรกเราที่แรกที่เขาออกหน่อย 44 ใช่ไหม
เมื่อวานนี้ฮานอยพาตีเพิ่นกับเขานะคะ
ครับ
จำได้ไหม
ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางนาคีพารวย
โอ้เราส่วนมากตั้งแต่ นั้นมันลอยเนาะ
เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะคะ
ตามถึงน้อยพิเศษเลย
ค่ะทุกตัวเลขก็มีโอกาสเข้าแล้วก็โอกาสหลุดนะคะ เพราะฉะนั้นใน FC พิจารณาเบิ่งนะคะ
แล้ว
ก่อนจะลงทุนก็พิจารณาเบิ่งเอาว่าเขาจะเอาตัวใดเนาะค่ะ
ตรงนี้ก็ไม่ได้นะที่ได้นะ พระแดงโอ้ย
ผู้ใดมักกะจัดผู้ใดบ่มักกะผ่านเนาะค่ะเมื่อวานนี้ฮานอยพาตีเพิ่นเขานะคะก็เลยมื้อนี้ก็เลยมาจัดต่อให้
เรียกเรียกบัตร
FC นะคะเนาะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ
ไม่ไป ไป
สำหรับมื้อนี้แอดก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านให้โชคดีไม่ใช่
เดินไปทางบ้านผมนะ
ยังไม่ได้ไปเลย
ให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะค
เอาแล้วเดินไปทางไหน
ต้องเดินไปทางนี้
ะ
แล้ว
เดินเข้าสุดซอยนี่ น่าจะไปอยู่ยืนทางนู้นเสียงทางเนี่ย
ค่ะ
สองสาม
048แล้วก็98นะคะ